สวัสดีลูกค้าร้านเพชรพลอยมีสุวรรณทุกท่านนะครับสำหรับใน EP วันนี้ถือว่าเป็น EP พิเศษเลยนะครับผมมีงานโบราณหายากมากๆเลยนะครับผมเป็นชิ้นงาน Rare Item เป็นงาน High Jewelry นะครับผมนี่ฮะจะเจอในงานรุ่นเก่าแล้วก็งานรุ่นนี้ไม่ค่อยได้มีมาเลยนะครับผมนี่ดูสร้อยข้อมือนะครับผม เป็นสร้อยข้อมือแบบใส่เด่นๆใส่ใหญ่ๆใส่ออกงานแบบนี้เลยนะครับผมนี่ฮะเป็นชิ้นงานที่ใส่สวยแล้วก็เป็นงานเก่าโบราณถือว่าเป็นชิ้นงานที่หาได้ยากมากๆเลยนะครับผมก็จะเจอในงานเก่าเก็บแล้วก็งานหลุดจำนำเท่านั้นนะฮะแล้วก็จะมีชิ้นงานเล็กๆมาด้วย 2-3 รายการนะครับผมใครที่เป็นนักสะสมหรือตามหางานโบราณอยู่นะครับผมก็มาติดตามใน EP นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดแต่ละชิ้นกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปชมงาน High Jewelry เรามาชมงาน Rare Item งานเล็กๆกันก่อนนะครับผมวงนี้เป็นแหวนเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกนะครับผมดีไซน์ชิ้นงานเขาจะออกเป็นทรงไขว้กันนะฮะเป็นเพชรที่กระจายแสงเล่นไฟได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมดีไซน์เขาจะเป็นทรงหัวชนกันจะเป็นทรงไขว้กันแบบนี้นะครับผมเป็นเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกทั้งหมดเลยนะครับผมสวยงามเลยนะครับผมโดยเพชรเม็ดยอดจัดว่าเป็นเพชรที่สวยแล้วก็โดดเด่นกันเลยนะครับใครที่ชื่นชอบงานรุ่นนี้ลองดูรายละเอียดชิ้นงานชิ้นนี้กันได้เลยนะครับผมวงนี้มีเพชรทั้งหมด1กะรัต44 ตังนะครับผม setting อยู่บนตัวเรือนทอง 18K นะฮะก้านแหวนจะเป็นก้านเสมอกันนะครับผมก็จะเรียวแบบนี้นะครับผมตามดีไซน์ของหน้าแหวนเลยนะครับน้ำหนัก 5.4 กรัมนะครับผมขนาดแหวนมาด้วยไซส์ 53 นะครับเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็จัดว่าเต็มหน้านิ้วเลยนะครับเป็นแหวนใส่ออกงานได้คลาสสิกเลยนะครับ ขนาดความกว้างของหน้าแหวนวงนี้ก็ประมาณ2เซนครึ่งกว่าๆเลยนะครับผมถือว่าเป็นแหวนที่ใส่สวยใส่เด่นกันได้เลยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจชิ้นงานก็สามารถแคปรูปทักถามร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมยังอยู่ในงานเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกกันอยู่นะครับผมคู่นี้มาเป็นต่างหูนะครับผมเป็นต่างหูกระจุกกลมนะฮะสวยงามเลยนะครับผมถือว่าเป็นชิ้นงานที่เน้นความโดดเด่นเน้นความคลาสสิกในดีไซน์ของเขาเลยนะครับผมโดยเขาจะใช้เพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกทุกเม็ดเลยนะครับด้านหลังต่างหูเป็นแป้นเสียบแบบนี้นะครับนะจะเป็นแป้นเสียบแบบนี้ทั้งคู่เลยนะครับผมนะด้านหลังจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่มีความปราณีตในการขึ้นเรือนในการดีไซน์เลยนะครับคู่นี้มีเพชรทั้งหมด 18 เม็ดน้ำหนักเพชรรวม2กะรัต98 ตังค์นะครับผมตัวเรือนของต่างหูเขาเช็คเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้ว 60% นะครับผมก็แจ้งตามเปอร์เซ็นต์จริงที่ตรวจเช็คออกมาได้นะครับคู่นี้น้ำหนัก 6 กรัมกว่าๆนะครับผมความกว้างของด้านหน้าต่างหูเขาก็ประมาณ 1.7 นะครับผมแล้วก็ในช่วงของ แป้นเสียบด้านหลังก็ประมาณ1เซนครึ่งนะครับผมจัดว่าเป็นต่างหูที่ใส่สวยงามใส่โดดเด่นกันได้เลยนะครับผมใครที่มีเครื่องประดับที่เป็นเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกนะครับผมก็ลองจัดเซตกับต่างหูคู่นี้กันได้เลยนะครับท่านใดที่สนใจสามารถแอดไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้หรือจะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับผมเรามาต่อกันที่ต่างหูพลอยนพเก้านะครับผมวงนี้ถือว่าเป็นชิ้นงานที่มีความคลาสสิกเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็หลายๆท่านก็ชื่นชอบชิ้นงานที่เป็นพลอยหลากสีพลอยนพเก้านะครับผมก็ลองดูรายละเอียดชิ้นงานชิ้นนี้กันได้เลยนะฮะดีไซน์หน้าต่างหูเขาจะออกเป็นทรงฉัตรแบบนี้นะครับผมก็ให้ความคลาสสิกในดีไซน์เลยนะฮะด้านหลังต่างหูจะเป็นแป้นเสียบแบบนี้นะครับ เป็นพลอยแท้ทุกเม็ดเลยนะครับผมแล้วก็ประดับด้วยเพชรทั้งหมด32ตังด้วยกันนะครับผมเป็นเพชรขาวน้ำสะอาดนะครับตัวเรือนของต่างหูเป็นทอง 18K นะครับผมน้ำหนัก 8.4 กรัมนะฮะก็เป็นน้ำหนักรวมทั้งชิ้นงานนะครับขนาดความกว้างด้านหน้าต่างหูเขาก็ประมาณ1เซนครึ่งนะครับผมถือว่าเป็นขนาดใส่สวยใส่โดดเด่นกันได้เช่นเดียวกันนะครับผมเนี่ยฮะเป็น setting ที่ดูมีความคลาสสิกในดีไซน์เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบงานที่เป็นพลอยหลายสีหรือชอบงานพลอยนพเก้าก็ลองพิจารณาต่างหูคู่นี้กันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมมาถึงเวลารีวิวงาน High Jewelry กันแล้วนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ต่างหูพลอยหลากสีคู่นี้กันก่อนนะครับผมถือว่า setting นี้ให้ความสวยงามให้ความหรูหรานะครับผมใครที่เป็นนักสะสมหรือชื่นชอบงานเก่าโบราณลองดูใน EP นี้กันได้เลยนะครับผม3รายการสุดท้ายจัดว่าเป็นชิ้นงานที่ไม่ค่อยได้มีมาบ่อยๆแล้วก็เป็นงานที่ ตามหายากมากๆเลยนะครับผมชิ้นงานชิ้นนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เก่าเก็บนะครับผมสวยงามเลยนะครับผมโดยต่างหูคู่นี้จะเป็นทรงตุ้งติ้งแบบนี้นะครับผมเป็นงาน3สีนะฮะมีพลอยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกนะครับด้านบนเป็นกระจุกดอกไม้แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งสวยงามนะครับผมเนี่ยดีไซน์โดยรวมก็ยังมีความคลาสสิกและก็สมบูรณ์เลยนะครับ แป้นเสียบด้านหลังต่างหูเป็นแป้นเสียบกลมแบบนี้นะครับ คู่นี้น้ำหนัก 8.3 กรัมนะครับผมขนาดความกว้างนะฮะผมจะวัดในส่วนที่กว้างที่สุดก็ประมาณ1เซนครึ่งนะครับผมแล้วก็ในช่วงของความสูงจากด้านล่างถึงด้านบนก็ประมาณ4เซนติเมตรนะฮะแล้วก็ในช่วงที่เป็นดอกไม้ตรงนี้ก็1เซนติเมตรพอดีเลยนะครับ ก็จัดว่าเป็นเครื่องประดับ High Jewelry นะครับผมเป็นต่างหูโบราณนะครับผมใครที่สนใจนะฮะก็สามารถแอด ID Line ที่อยู่บนหน้าจอนี้ทักถามร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับผมคู่นี้ก็มีมาแค่รายการเดียวเท่านั้นเองนะครับ รายการต่อไปนะครับผมถึงคิวของสร้อยข้อมือกันแล้วนะครับผมเส้นนี้เปิดตัวมาก็โดดเด่นด้วยดีไซน์เลยนะครับผมเขาจะมีความอลังการมีความหรูหราสวยเลยนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่คลาสสิกนะครับผมชิ้นนี้ก็จัดว่าอยู่ในงาน High Jewelry เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นเครื่องประดับโบราณ แล้วก็เป็นเครื่องประดับที่มีคุณค่าทางจิตใจเลยนะครับผมนี่ฮะการดีไซน์ของชิ้นงานของเขาก็มีความปราณีตละเอียดละอ่อนเลยนะครับผมในการขึ้นเรือนของสร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับผมเป็นงานสาบสีนะครับผมมีพลอยทับทิมพลอยมรกตแล้วก็ ประดับด้วยเพชรซีกนะครับผมจะเป็นเพชรซีกด้านข้างตรงนี้นะฮะชิ้นงานโดยรวมก็จัดว่าเป็นชิ้นงานที่สวยแล้วก็สมบูรณ์เลยนะฮะใต้ท้องของสร้อยจะเป็นงานปิดสนิทแบบนี้นะครับผม เป็นชิ้นงานที่ไม่ค่อยได้มีมาแล้วก็เป็นงานจัดว่าหายากมากๆแล้วนะฮะการใช้งานและการสวมใส่ของสร้อยข้อมือเส้นนี้เขาจะเป็นแป้นเสียบแบบเกลียวนะครับผมเขาจะเป็นแป้นเสียบแบบเกลียวนะฮะเขาจะหมุนเกลียวแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่ใส่แล้วสวยงามเลยนะครับผมใครเป็นนักสะสมหรือชอบงานเก่าโบราณนะครับผมและลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็สามารถจัดกันใน EP นี้ได้เลยนะครับขนาดความกว้างของหน้าสร้อยของเขาก็ประมาณ3เซนนะครับผมก็ถือว่าเป็นสร้อยหน้ากว้างเลยนะครับผมขนาดความยาว 18.5 เซนติเมตรนะครับเวลาสวมใส่ขึ้นแขนของเขาก็จะสอดรับกับข้อแขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ใส่เต็มแขนเลยนะครับผมทรงนี้ถือว่าเป็นชิ้นงานที่ใส่สวยเลยนะครับผมใครที่เป็นนักสะสมหรือลูกค้าที่ชอบงานเก่าโบราณนะครับผมก็สามารถแคปรูปทักถามร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับ ดีไซน์โดยรวมเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ เป็นงานรอบเส้นเวลาสวมใส่ก็ยังไงก็ดูโดดเด่นนะครับผมยิ่งเส้นนี้เด่นแบบไม่ซ้ำใครเลยนะครับผมสร้อยข้อมือเส้นนี้น้ำหนักรวม 112.4 กรัมนะครับผมมาด้วยขนาดความยาว 18 เซนติเมตรนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถแคปรูปทักถามร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมสุดท้ายสำหรับใน EP วันนี้นะครับผมส่งท้ายด้วยงาน High Jewelry เส้นนี้นะครับผมเป็นสร้อยคอพร้อมจี้นะฮะเรามาดูความสวยงามของเขาก่อนนะครับผมเป็นงานรอบเส้นเช่นเดียวกันนะฮะสายสร้อยจะเป็นสายแบบนี้นะครับผมนี่ฮะด้านหลังของสายสร้อยก็จะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับผมเป็นเกลียวหมุนนะครับชิ้นงานที่เป็นเกลียวหมุนแบบนี้จะเจอในงานโบราณงานรุ่นเก่าๆเท่านั้นเองนะครับผมดีไซน์ของสายสร้อยจะเป็นงานรอบเส้นแบบนี้เลยนะครับผมใครที่มีสร้อยข้อมือทรงตะขาบแบบนี้ก็ลองจัดเซตกับสร้อยเส้นนี้กันได้เลยนะครับผมเป็นพลอยมรกตแท้ทุกเม็ดประดับด้วยเพชรซีกนะครับเซตของเขายังมีเป็นจี้ทรงหยดน้ำแบบนี้ด้วยนะครับนะฮะด้านหลังของสร้อยเป็นงานปิดสนิทแบบนี้เลยนะครับผมถือว่าเป็นชิ้นงานที่มีความคลาสสิกในดีไซน์เลยนะครับก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ชื่นชอบงานเก่างานโบราณหรือ เป็นนักสะสมงานโบราณนะครับผมเส้นนี้ต้องบอกเลยนะครับผมว่าไม่ได้หาได้ง่าย ๆนะครับผมเป็นงานที่หาได้ยากมากเลยนะครับผมเพราะว่าชิ้นงานที่มีความคลาสสิกนะครับผมแล้วก็เป็นชิ้นงานช่างรุ่นเก่านะครับผมดังนั้นการขึ้นเรือนของเขาก็จะมีความปราณีตละเอียดนะครับผมจัดว่าเป็นงานทรงคุณค่าเลยนะครับ เส้นนี้น้ำหนักรวม 207.8 กรัมนะครับผมขนาดความยาวสร้อย 19 นิ้วนะครับผมแต่ว่าเป็นขนาดความยาวที่สวมใส่โชว์สายสร้อย แล้วก็โชว์จี้แบบสวยงามเลยนะครับผมจัดเซตกับชุดไทยได้ถือว่าหรูหราเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่สวยงามแล้วก็ใส่โดดเด่นกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมวัดขนาดของหน้าจี้เขาก่อนนะครับ ขนาดความกว้างด้านหน้าจี้ของเขาก็ประมาณ 3 เซนครึ่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของความสูงก็ประมาณ 4 เซนครึ่งนะครับผมความกว้างของสายสร้อยก็ประมาณ 2 เซนติเมตรนะครับผมจัดว่าเป็นชิ้นงานที่ใส่สวยงามใส่เด่นๆกันได้เลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบงานโบราณหรือเป็นนักสะสมนะฮะแอดไลน์หรือโทรสอบถามร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับผมเส้นนี้ต้องบอกเลยนะครับผมว่ารุ่นนี้ไม่ได้ว่าหาได้ง่าย ๆนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีมากๆเลยนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์หรือจะโทรสอบถามร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สะดวกมาชมหน้าร้าน ก็สามารถมาชมได้ในวันเสาร์อาทิตย์ วันจันทร์และก็วันอังคารนะครับผมในส่วนวันอื่นๆนั้น ร้านเราจะปิดหน้าร้านนะครับผมแล้วก็จะให้บริการออนไลน์ตามปกตินะครับ ใครที่สนใจนะฮะก็รีบแคปรูปทักถามร้านเพชรพลอยมีสุวรรณตาม ID Line ที่อยู่บนหน้าจอนี้กันได้เลยนะครับ สำหรับชิ้นงานในวันนี้จัดว่าเป็นชิ้นงาน High Jewelry กันเลยนะครับผมหาได้ยากมากๆแล้วนะครับท่านใดที่สนใจชิ้นไหนก็สามารถแอดไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ ทักถามร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับ